ผมนักรบรับจบเรื่องบ้าน นี่พื้นเพิ่งทำใหม่ครับเอี่ยมเลย
อุ้ย
สามสิบกว่าแล้วนะ มันก็ต้องดูแลนิดนึง
ถ้าทำบ้านแล้วไม่ได้ตังค์น้อยอ่ะก็ลองทำอะไรที่ใหญ่ๆดูไหมล่ะบอส
ยิ่งใหญ่ยิ่งได้เงินเยอะ
เฮีย
ขายด่วนโรงแรมสุขีนิรันดร์โฮเทลตะกั่วป่าพังงา
ทำต่อไม่เยอะครับสภาพยังดูดีอยู่
พี่ไม่คิดบ้างเหรอวะราคานี้แม่งทำไมไม่มีคนซื้อ
ชั้นต่อไปนี่ชั้นสี่ครับ
คุยแบบคนอาชีพเดียวกันนะครับที่นี่เคยมีคนตายใช่ไหมครับ
ผมไม่หลอกขายที่ที่มันมีผีสิงหรอกครับเฮียเฮียอะไรล่ะเฮียเฮียเยี่ยมครับชั้นนี้มีแต่ห้องเยี่ยมๆทั้งนั้นเลยครับห้องสวีทครับ
ต่อให้มีก็ไม่เป็นไรครับ ผมชอบที่นี่
กูชอบที่นี่
กูรู้ละผีเจ้าของเก่าที่เนี่ยชื่อคุณลลิตา
คุณลลิตาพบสุขนิรันดร์ ผมจะให้หมอผีทั่วโลกเนี่ย
My name is Doctor John.
มาลากคอคุณออกไปเลย
Don't worry ทุกปัญหามีทางออก
ฝรั่งรัฐไหนเนี่ย
น่าจะลัดทุ่งมาเมื่อกี้นะ
พระรูปอื่นก็ติดกิจของสงฆ์กันหมด อาตมาก็เพิ่งบวชได้แค่
พรรษาหนึ่งใช่ไหมครับ
วันเดียวโยม
งั้นนิมนต์ห้องเนี้ยทำๆเลย
นมัสการเลยครับ
กูจะอยู่ที่นี่
มีดเล่มนี้ แทงไปที่หัวใจของมันจอดข้าแด่เกจิทั้งหลายอาซิมอาซออาเฮียอากูลุงปุ่นลุงแป้นปลาแช่มปลาช้อยหนูนิดหนูหน่อยหนูอีดหนูแอดนักแป้นมือปืนนักพื้นมือมีดนักกับนักเกิบนักกวงยายไหนักไทยยายชอนนักกรยายขับนักพับยายพิง
ทำไมเกจิเยอะจัง
รัน
ไอ้นักรบโดนผีเข้าสิง
เราต้องมีรหัสลับระหว่างพวกเรารหัสที่ลลิตาแม่งไม่มีวันเข้าใจไว้คอยเช็คว่าโดนผีสิงอยู่หรือเปล่า
กูไม่เชื่อใครทั้งนั้นแหละรหัสมา
ขี้ฮกเบเบอ่ะขี้ฮกตาลาลา
พี่ไม่ใช่คนที่แรงไปด้วยนี่พี่เป็นคนพูดความจริงพี่เป็นคนไม่ขี้ฮกพี่เป็นคนรักเดียวใจเดียวถ้าไม่เชื่อไปดูเสื้อขี่ลิงทำไมจริงไปดูลิงขี่เสื้อ
แฟนจ้าฉันมาแล้ว
ไอ้เหี้ยนี่เขาเสมือนเลย
รหัสมา
กราบหลวงพ่อเงินแห่งวัดบางคลาน
เพลงใคร
เพลงกูนี่ไงชิบหายจำเพลงพ่อไม่ได้